ดูพลังการดูดของมันนะครับ ส่วนนี้คือพลังการเป่า โอ้โห บอกเลยว่าน้ำกระจาย เอาแบบรวบรัดเลยทุกคนคงรู้จักพัดลมพลังเจ็ตพรีเมียมตัวนี้กันอยู่แล้วแหละ แต่ผมว่าเพิ่งมีโอกาสได้ใช้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดีจริงไหม แค่กล่องที่ให้มาก็พรีเมียมกว่าชาวบ้านแล้วครับ แกะกล่องออกมาก็ได้เจอกับตัวพัดลม ฐานรอง สายห้อย ซึ่งผมประกอบเข้ากันหมดแล้ว สาย USB A to C C to C ให้มา 2 แบบเลย แปรงทำความสะอาด ถุงใส่พัดลมอย่างสวย แล้วก็หัวเป่าอีก 2 แบบให้เราเลือกใช้เลยจ้า body เป็นอลูมิเนียม เปลี่ยนไฟได้ 3 แบบ เวลาใช้งานก็กดปุ่มด้านหน้าค้างไว้ พอมันติดก็หมุนเลือกเบอร์ได้เลย ว่าเบอร์100นี่โคตรแรง จะให้ดูแรงลมดูดก่อนครับว่ามันมีมากแค่ไหน แต่อย่าไปทำตามนะ เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิป และด้วยความที่มันแรงขนาดนี้นอกจากจะช่วยคลายร้อนในหน้าร้อนที่เหมือนตกนรกแล้ว เวลาล้างรถเสร็จก็เอามาเป่าไล่น้ำได้ หรือว่าใช้เป่าฝุ่นให้อุปกรณ์ของเรา หรือใครสายเดินทางก็ใช้มันเป็นที่ดูดถุงสูญญากาศได้ด้วย นี่แค่เบอร์หนึ่งนะยังดูดขนาดนี้ แต่ที่มาเหนือเมฆมากกว่านั้นก็คือฐานมันใส่ขาตั้งกล้องได้ ใครไปตั้งแคมป์บ่อยๆเนี่ยต้องชอบเลย เวลาจุดเตาถ่านที่เนี่ยอย่างเฟี้ยว หรือเวลาไปนั่งที่ไหนก็ไว้ใช้เป่าฝุ่นก่อนนั่งได้ด้วยนี่ประโยชน์สารพัด ข้อดีมีเยอะแยะแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันเดี๋ยวผม Takreview จะบอกให้ นั่นก็คือมันทำความสะอาดยากที่ทุกคนเห็นเมื่อต้นคลิปที่ผมเอาไปดูดควันน่ะมันคือควันเอาไว้ถ่ายรูป ซึ่งมันมีเขม่าด้วยทีนี้เขม่าติดเต็มพัดลมเลย อย่าไปหาทำนะทุกคนให้มันเป็นแค่ผมคนเดียว ใครมีวิธีทำความสะอาดก็คอมเมนต์มาช่วยผมหน่อย และถ้าใครสนใจก็จิ้มได้เลยที่ตะกร้าเหลือง ผม Takreview ไปก่อนแล้วครับบุยบุย